โอ้ยขึ้นกันแต่เวรจำไม่ได้แล้วหยุดครั้งสุดท้ายเมื่อไหร่เนี่ยบ้านช่องไม่ต้องกลับแล้ว
คุณพยาบาลฉันปวดท้อง
เดี๋ยวรอก่อนนะจ๊ะป้าบอกหมอแล้วเขายังไม่ว่าง
แผลผมยังไม่ได้ทำเลยครับ
รอคิวห้องว่างก่อนนะจ๊ะห้องทำแผลคนเยอะเดี๋ยวเขามาตามลุง
แล้วนี่หมอเมื่อไหร่จะมาเนี่ย
แต่ฉันรอตั้งนานแล้วว่า
ก็ต้องรอต่อนะจ๊ะหมอเขาดูคนไข้หนักอยู่นะป้านะ
หิวข้าวคุณพยาบาล
หมอเขาสั่งงดอยู่เดี๋ยวเขากินได้แล้วเขาจะบอกอีกทีจ้า
โอ๊ยปวดอ่ะ
ป้าอดทนนิดนึงนะหมอเขาดูคนหนักอยู่
แผลก็ยังไม่ได้ทำ
โอ้ยช่วยด้วยค่ะปวดท้องจะคลอดแล้วค่ะคุณหมอช่วยหนูด้วย
เปเป้ขอรถรอเหตุการณ์คนไข้ปวดท้องคลอดอย่าเพิ่งเบ่งนะคะหายใจเข้าลึกยาวๆค่ะนะคะ
ปวดท้องคลอดนะคะ โอ้ย โอ้ยเจ็บคุณหมอช่วยหนูด้วย
หมอพลอยหมอพลอยอยู่ไหมคะใครปวดท้องคลอดค่ะเอาค่อยๆนั่งนะคะค่อยๆนั่งค่อยๆค่ะหมอพลอยอยู่ไหมคะหมอพลอยค่ะค่อยๆนั่งนะคะ
โอ้ ย โอ้ยคุณหมอ
คนไข้เป็นอะไรมาจ๊ะเอาจะคลอดเหรอ เตรียมเซ็ตคลอดมาเลยนี่ท้องที่เท่าไหร่แล้วจ๊ะ
มาแล้วค่ะมาแล้วค่ะ
ท้องที่สองค่ะคุณหมอท้องที่สองโอ้ย
อย่าเพิ่งแบ่งนะคุณแม่อย่าเพิ่งแบ่งหายใจเข้าลึกๆ
แม่ใจเย็นๆหายใจเข้าลึกๆก่อนนะคะใจเย็นๆค่ะ
ใจเย็นนะใจเย็นนะ ตั้งขาตั้งขาอย่าเพิ่งไปเอาเซ็ตคลอดมาเลย
ใจเย็นๆค่ะ
โอ๊ยไม่ทันแล้วพี่
หายใจเข้าลึกๆหายใจเข้าลึก
หัวออกแล้วค่ะ เอาคุณแม่เบงเบงยาวเบงยาว
ๆอาเบงค่ะเบงเบง
ยาวเลยยาวเลยยาวอีก
อีกทีค่ะอีกทีค่ะ
โอเค ตัดคอร์ดหน่อยโอเค
ค่ะ หายใจเข้าลึกๆนะ หายใจเข้าลึกๆค่ะคุณทำดีมากเลยนะคะ
คุณแม่ได้ลูกสาวนะคะ
ลูกหนูแข็งแรงไหมคะ
ดูก็แข็งแรงดีนะเดี๋ยวให้คุณหมอเด็กตรวจให้อีกทีนะคะ
ดีใจด้วยนะคะคุณแม่
เดี๋ยวแอดมิดห้องคลอดเลยนะคะ
ไหนดูซิเจ้าตัวเล็ก หน้าตาจิ้มลิ้มเชียวท่าทางจะสวยเหมือนคุณแม่นะจ๊ะ ยังไงก็ขอให้เติบโตมาเป็นเด็กที่แข็งแรง มีความสดใส ไม่ดื้อไม่ซนนะจ๊ะ สมกับที่เป็นนางฟ้าตัวน้อยๆของคุณแม่เธอนะจ๊ะ
ให้อุบัติเหตุมาเชิญห้องที่ชั้นหนึ่งเลยนะคะเชิญเลยค่ะ หมอช่วยน้องหนูด้วยหมอ ใช้อุบัติเหตุ แม่แม่ตื่นสิแม่คุยกับพี่สิแม่หมอหมออยู่ไหนหมอช่วยน้องหนูด้วยหมอแม่ตื่นมาคุยกับพี่แล้ว
เคสอะไรอะคะเดี๋ยวญาติญาติรอข้างนอกก่อนนะคะ
หมอหมอช่วยน้องหนูด้วย
จ้ะรอข้างนอกก่อนนะ คนไข้เป็นอะไรมาท้องมาก
ค่ะอุบัติเหตุค่ะไม่หายใจไม่เข้า
เดี๋ยวเตรียม tube เลยค่ะ เดี๋ยวใส่ tube แล้วก็ monitor อี เค จี นะ แล้วก็ขอ vital sign ด้วยค่ะ เปิด ไอ วี โหลดเลยจ้ะ tube มาเลยค่ะ Vital sign ได้ยังคะ บี พี วัดได้ไหม
ไม่ได้เลยค่ะ
คำเขาไม่เจอค่ะ
ทำเขาไม่ได้เหรอ
ยังทำไม่เจอ
ยังได้เบาๆอยู่นะ
โอ้ย เค จี เปลี่ยน
ทำเขาไม่ได้แล้วค่ะ เดี๋ยวตามทีม ซี พี อาร์ เลยค่ะ ขึ้นปั๊มเลยจ้ะ อะดรีนาลีน run ทุกสามเลยนะคะ เดี๋ยว อี เค จี เป็น วี ห้า เดี๋ยวขอ เออเป็น วี เอฟ ค่ะ เดี๋ยวขอ V D ห้า ทีนึง เดี๋ยวช่วงสองร้อยค่ะ Stand clear นะคะ ช็อกค่ะ ปั๊มต่อเลยนะจ๊ะ อะดรีนาลีนกี่แอมป์นะคะ
อะดรีนาลีนได้ประมาณแปดแอมป์แล้วค่ะหมอเราปั๊มมาสามสิบนาทีแล้วนะคะเนี่ยยังเป็น asystole อยู่เลยค่ะ
งั้นเดี๋ยวหมอออกไปคุยกับญาติดีกว่าเดี๋ยวพี่ปั๊มรอไปก่อนนะคะ
ได้ค่ะ
ช่วยตามญาติเมษยาให้หน่อยค่ะ
หมอ น้องเป็นไงบ้าง เมย์ตื่นแล้วใช่ไหมหมอ
เป็นญาติคุณเมษยาใช่ไหมคะ
หนูเป็นพี่สาวค่ะ
เป็นพี่สาวเนาะ
น้องประสบอุบัติเหตุหนูก็รีบพามาเลยนะหมอ มันเร็วมากเลยน่าจะช่วยได้ใช่ไหมหมอ ช่วยได้เนาะ
คือตอนนี้คนไข้อาการหนักมากเหมือนกันเนาะ อย่างที่คุณเห็นตั้งแต่ตอนมาอุบัติเหตุค่อนข้างรุนแรงนะคะ คือตั้งแต่มาถึงเนี่ยคนไข้ก็ไม่หายใจเองแล้วนะ แล้วก็ชีพจรคลำไม่ได้วัดความดันไม่ได้เลย เนี่ยค่ะ หมอช่วยปั๊มหัวใจมาประมาณสามสิบนาทีแล้ว
น้องหนูอายุยี่สิบสี่เองนะหมอ ช่วยหน่อยสิ
ใจะเย็นๆนะหมอรู้ว่ามันปุบปับมันเป็นอุบัติเหตุอาจจะทำใจยากแต่ว่าตอนนี้คือหมอให้ยากระตุ้นหัวใจทุกอย่างเท่าที่สามารถทำได้แล้วแล้วก็เนี่ยค่ะ ซี พี อาร์ กันมากดหัวใจกันมาอย่างเงี้ย ประมาณครึ่งชั่วโมงแล้ว หมอคิดว่ามันอาจจะไม่มีประโยชน์แล้วอะค่ะ
แม่รู้นะแม่จะทำยังไงเนี่ย หมอมันไม่ไหวแล้วจริงๆเหรอคะ
หมอคิดว่าอาจจะไม่มีประโยชน์แล้วล่ะ
น้องคงทรมานใช่ไหมหมอ งั้นงั้นอย่าให้น้องหนูต้องทรมานเลย
งั้น หมอหยุดกดหัวใจแค่นี้นะคะ เนาะงั้นเดี๋ยวรอข้างนอกนะเดี๋ยวหมอตามไปคุยด้วยอีกทีนะคะ อ้าว
อ้าวสวัสดีครับพลอยพี่มารับเวรต่อครับคนไข้เป็นไงบ้างมีคนไข้เยอะไหม
ยุ่งเหมือนกันพี่
อืม
เดี๋ยวมีเคสหนึ่งอะค่ะในห้องรีชาร์จฝากหน่อย
อ๋อครับ
เป็นผู้หญิงยี่สิบสี่ปีอุบัติเหตุ trauma เอ็ม ซี ล้มแต่ว่ามาตอนแรกเนี่ยไม่หายใจแล้วเราก็คำพาไม่ได้วัด
อืม
บี พี ไม่ได้เลย
อ๋อแล้วญาติเขาว่าไงบ้างครับพลอย
ซี พี อาร์ไป ซี พี อาร์ ประมาณครึ่งชั่วโมงแล้วอะคุยกับญาติแล้วญาติโอเคนะ
อ๋อครับ
accept แต่ว่าคุยกับน้องสาวเดี๋ยวคุณแม่เขาจะตามมาอีกทีอะค่ะ
จริงๆพี่ก็เห็นด้วยนะครับเพราะพลอยปั๊มมาตั้งสามสิบนาทีแล้วเนี่ยยังไม่มีอะไรตอบสนองกลับมาเลยเนี่ยอย่างเงี้ยตามทฤษฎีแล้วควรจะปล่อยให้คนไข้จากไปอย่างสงบเนาะ อ่ะยังไงเดี๋ยวพี่จะดูคนไข้คนนี้ต่อนะครับ
ค่ะฝากด้วยนะค่ะขอบคุณค่ะ
ครับบ๊ายบายครับพลอยครับ สวัสดีครับพี่พยาบาลเป็นไงบ้าง
อ้าวหมอหนุ่มเนี่ยคนไข้ประสบอุบัติเหตุที่ปั๊มมาสามสิบนาทีแล้วเป็น asystole ให้ไปหมอคอยไปคุยกับญาติไปสิบนาทีแล้วไม่รู้ว่าไงเนี่ย
อ๋อเดี๋ยวพี่พยาบาลหยุด ซี พี อาร์ แล้วนะครับพอดีผมกับหมอพลอยเนี่ยคุยกับญาติเรียบร้อยแล้วครับญาติตกลงว่าไม่ ซี พี อาร์ คนไข้ต่อแล้วครับเพราะเรา ซี พี อาร์ มาเกินสามสิบนาทีแล้ว
ญาติโอเคนะไม่ติดใจเลยนะ
ใช่ครับอ่ะแอมบูไม่ต้องบีบแล้วนะครับ
อ่าโอเคจ้ะ ค่ะเดี๋ยวพี่ให้
เรียบร้อยเดี๋ยวผมมาดูคนไข้คนอื่นต่อนะครับ
ออก ค่ะ
เอ๊ะแต่ว่าพี่พยาบาลครับคนไข้ชื่ออะไรครับเนี่ย
ค่ะ อ๋อคนไข้ชื่อเมษยาค่ะ
ชื่ออะไรนะครับ
เมษยา
อายุเท่าไหร่ครับเนี่ย
ยี่สิบสี่ปีอะค่ะ
อ๋อ
หาอยู่เลย
อ้าวเมษยาเมเม
อ้าว
พี่พยาบาลครับช่วยปั๊มหัวใจต่อครับ
หมอรู้จักเหรอคะ
ใช่ครับเป็นญาติผมเองครับ
เหรอคะ
นี่ครับเดี๋ยวให้น้ำเกลือต่อนะครับ
เฮ้ยหมอแต่เขาแต่เขาเป็นอะซิโตลีนไปแล้วนะ
ใช่ครับช่วยเขาหน่อยครับเขาเป็นเพื่อนผมเองครับ
ค่ะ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 
ช่วยบีบแอมบูต่อด้วยนะครับ
ให้อะดรีนาลีนต่อเหรอคะ
ให้ดูต่อสักสามนาทีครับพี่พยาบาลปั๊มต่อครับปั๊มแรงๆหน่อยครับพี่ให้ยาต่อเลยนะครับปั๊มบีบแอมบูดีๆนะครับ เมษยาเป็นไงบ้าง เม เม
ณ วินาทีที่เห็นหน้า สิ่งที่ตัดสินใจได้โดยปราศจากความลังเล คือ ยื้อชีวิตคนคนนี้ให้ได้นานที่สุดเท่าที่เป็นไปได้ ไม่ต้องอาศัยหลักการ ไม่ต้องใช้เหตุผล เพียงสิ่งเดียวที่มีอำนาจเหนือสิ่งอื่นใด เพราะเธอคือเพื่อน เพื่อนของตนที่สนิทที่สุด
เมย์ฟื้นหรือยังเมย์เมย์เมย์ฟื้นสิพี่ปั๊มดีหน่อยสิครับ
ค่ะค่ะ
ยายังให้อยู่ไหมครับพี่
ให้อยู่ค่ะหมอคะแต่
แอมบูครับบีบบีบตลอดไหมครับ
หมอคะแต่ญาติเขาญาติเขาขอช่วยหัวใจแล้วนะคะ
ปั๊มดีๆครับ พี่ครับเขาเป็นเพื่อนผมครับขอปั๊มหัวใจสู้เต็มที่นะครับ
ค่ะ
อ้าวพี่
ครับ
ค่ะ
หนึ่ง
ค่ะ
พี่หนึ่งเกิดอะไรขึ้นนะคะญาติ
ต่อนะ
เดี๋ยวปั๊มต่อไปนะครับเดี๋ยวคุยกับหมอพลอยแป๊บนึงนะครับ
เขาไม่โอเคอ่ะพี่
ค่ะค่ะค่ะ
น้องพลอยครับพอดีคนไข้เนี่ยเป็นเพื่อนพี่เองแหละเป็นเพื่อนที่สนิทที่สุดของพี่เลยพี่ก็เลยแบบขอจะ ซี พี อาร์ ต่ออีกสักแป๊บนึงเผื่อจะมีความหวังกลับมาบ้าง
โอ้ยหนูว่ามันเกือบชั่วโมงแล้วไหมคะพี่หนึ่ง
แต่พลอยเข้าใจไหมว่าคนไข้คือเพื่อนพี่เป็นเพื่อนที่สนิทที่สุดของพี่ยังไงพี่ก็ขอสู้เต็มที่นะ
พี่หนึ่งคอยว่า พี่ใจเย็นๆก่อนนะ
พี่ว่าเขามีความหวังอยู่นะ ได้ไหม
แต่มันนานมากแล้วนะคะพี่หนูเข้าใจนะว่าเป็นเพื่อนพี่หนึ่งอะแต่ว่าถ้าเกิดว่าเป็นหนูเองหรือเป็นพี่หนึ่ง หนูก็คงไม่อยากที่จะทรมานต่อไปแล้วว่าแต่ว่าเขาเจ็บมาเยอะแล้วนะ
จริงๆเมย์คงทรมานเนาะถ้าเกิดเราไปยื้อชีวิตเขาไว้อย่างเงี้ย เมย์ จริงๆเราว่าเมย์ไม่ไหวแล้วนะเราว่าเราทำทำเต็มที่ที่สุดที่เราสามารถทำได้ในฐานะเพื่อนที่ดีที่สุดของเมย์แล้วนะ เราคงพอแค่นี้นะเมย์ เมย์ไม่โกรธเรานะ พี่พยาบาลครับงั้นเดี๋ยวเราหยุดปั๊มหัวใจเถอะ
หมอหมอหนึ่งโอเคแล้ว
หยุด
หยุดนะคะ
หยุดครับเพราะเราปั๊มหัวใจเขามานานแล้วเขาเจ็บแล้วเขาทรมานมามากแล้วครับ ไม่เป็นไรนะเมย์นะ นะเราขอโทษเราทำเต็มที่แล้วเมย์เราทำได้แค่นี้จริงๆเมย์ ไม่เป็นไรนะเมย์นะนะ
แม่ เดี๋ยวหนูพาแม่ไปหาน้องนะ แต่แม่ใจเย็นๆนะ
อะไร ทำไมล่ะเมื่อเช้าเพิ่งเจอน้องเอง
แม่แม่ใจเย็นก่อนนะน้องไม่สบายมากนะ
น้องจะเป็นอะไรได้ไงอย่าไปแช่งน้องอย่างนี้นะ
แม่ แม่แม่ใจเย็นก่อนนะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวคุยกับหมอก่อนนะ
คุณแม่สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
คุณแม่ผมชื่อหมอชัยพรนะ
ค่ะ
คือผมต้องขอโทษด้วย ผมช่วยน้องเขาเต็มที่แล้วจริงๆคุณแม่
เมย์เป็นอะไรคะคุณหมอ
แม่แม่แม่คุยกับหมอก่อนแม่ใจเย็น
ใจเย็นๆคุณแม่ใจเย็นก่อน คุณ น้องเมย์เขาประสบอุบัติเหตุอย่างหนักนะครับ
คุณหมอต้องช่วยเขาสิ
ตั้งตั้งแต่เขามาเขาไม่มีชีพจรแล้วก็หมอช่วยเขาเต็มที่แล้วคุณแม่ แต่เขาไม่ไหวจริงๆคุณแม่ใจเย็นๆนะครับ
ไม่จริงอะ แม่ หนูตื่นคุยกับแม่สิ เมื่อเช้าเราเพิ่งกินข้าวกันเองอะ หนูบอกจะกลับมากินข้าวเย็นกับแม่ หนูเจ็บตรงไหน หนูบอกแม่สิ หนูเจ็บตรงไหน ลืมตาสิจ๊ะ ใครไม่ช่วยแม่ แม่จะช่วยเอง หนูเจ็บตรงไหน เป็นยังไง ขอให้เกิดมาเป็น ลูกแม่อีกนะ
ลูกเอ๋ยนอนเถิดนอนเสียเจ้า ยังอ่อนยังเยาว์ขวัญเจ้าดวงจิตแม่ ดวงจิต แม่ไม่ทิ้งไปเลย นอนเสียเอ่ยตื่นได้ ชมกัน ฟังกล่อม ฟังเถิดจอมขวัญ ฟังแม่รำพันให้สวรรค์คุ้มครองเจ้า ช่วยเทศครองป่าครองเขา ลูกยังอ่อนยังโปรดเฝ้าดูแล